สำหรับใครนะที่ยังมองหาอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ยังสูงกว่า 1% ต่อปีนะครับในเวลานี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่าจะหาได้ที่ไหนและทำการฝากได้อย่างไรครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับพบกับ BY Station นะครับ วันนี้นะครับ BY Station ของเรานะฮะจะพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักนะครับกับเงินฝากอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้จะเรียกว่าเงินฝากดิจิตอลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะทำยังไงมันฝากยังไงเราไปดูกันในคลิปนะ แต่ที่มาที่ไปนะของการที่ต้องมาแนะนำให้รู้จักกับเงินฝากดิจิตอลกันเนี่ยก็สืบเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่มันน้อยมากนะครับณเวลานี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ผมก็ search Google นะครับ ธรรมดาว่ารวมอัตราเงินฝากออมทรัพย์ณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นข้อมูลนะ29 พฤษภาคม 63 นะครับ ที่มาก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ส่วนเว็บไซต์ก็หุ้นสมาร์ทไหมผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมนะ ก็เข้าดูรายละเอียดในเว็บไซต์เขาได้ แต่ที่อยากจะให้ดูก็คือณพฤษภาคม 63 ตอนนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์เนี่ยมันร่วงลงมาถึงขั้น 30 สตางค์นี่ถือว่าสูงที่สุดแล้วนะครับ 30 สตางค์เนี่ย ต่อปีนะครับ อันนี้ต่อปีนะ บางที่เนี่ย 0.125 คูณกันมาเนี่ยเป็นตัวเลขนี่แทบจะไม่เห็นในส่วนของตัวเงินแล้วนะครับ ซึ่งอย่าว่าแต่อัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์เลยนะครับ ตัวดอกเบี้ยประจำเองนะฮะ ก็ แทบจะไม่ถึง 1 แล้วนะฮะ ก็จะมีตรงนี้ 1% 1.3 นี่นะ 12 เดือน 24 เดือนก็ฝากกันค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ยังไม่นับว่าในส่วนของประจำเนี่ยยังมีในส่วนของ ภาษี 15% นะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ซึ่งยามนี้หาดอกเบี้ยที่เกิน 1% ยังยากเลยนะครับ นอกจากเงินฝากประเภทนี้แล้วนะครับ ที่ทางช่องเราจะนิยมนำเสนอถัดมาจากตัวเงินฝากก็จะเป็นในส่วนของตัวสลากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลากออมสิน สลากธกส สลากธอสนะครับ เรานำเสนอไปทุกแบบนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ ก็อัตราดอกเบี้ยถ้าตีเป็นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ไม่นับรางวัลนะครับ ก็ ไม่ต่างกันนะครับ 0.7 0.9 1% นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าเราเนี่ยทางช่องเราเนี่ยได้ทำอัปเดตในส่วนของตัวสลากออมสินปี 2020 ไปแล้ว ไปย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น cover ให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าณตอนนี้มันไม่ใช่ข้อมูลมันเร็วมากนะครับ มันเร็วมากนะครับ เนื่องจากว่า คนก็หลีกนะครับจากอัตราดอกเบี้ยนี้ไปสู่สลากออมสินนะครับที่สูงกว่าก็จะหมดล็อตเร็วขึ้น แล้วก็ปิดการขายไปเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีข้อมูลยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้นะสำหรับตัวสลากออมสินและสลากธกสนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นที่พูดมาก็คือว่าอยากจะแจ้งว่าการที่จะหาอัตราดอกเบี้ยที่เกิน 1 บาทณเวลานี้เนี่ยทำได้ยากมากนะครับ จึงผมก็เลยไปเสาะหาดูว่ามันมีอัตราดอกเบี้ยอะไรอีกไหมนะครับ ที่ยังมีอัตราดอกเบี้ยเกิน 1 บาท ให้เพื่อนๆได้ไปฝากเงินกันอยู่นะครับ สิ่งที่ได้พบก็คือเป็นลักษณะของการอัตราดอกเบี้ยเงินฝากดิจิตอลนั่นเองนะครับ ที่ยังให้อัตราดอกเบี้ยเกินกว่า 1 บาทอยู่ ซึ่งวิธีการฝากและวิธีการออมอาจจะต่างจากเดิมที่เราเคยฝากกันมาอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีธนาคารอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของธนาคารที่มีเงินฝากในส่วนดิจิตอลนะครับ ณ ปีนี้นะครับ ณ ตอนนี้ที่เราดูข้อมูลกันเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งหมด 5 ธนาคารนะครับ ก็จะเป็นของ SCB ตามด้านซ้ายนี่เลยนะครับ SCB มี by TMB นะครับ TMRW นี่คือ Tomorrow นะครับ by UOB นะครับ ซึ่ง 3 ตัวบนนี้นะครับ การใช้บริการจะใช้บริการผ่าน Internet Banking Mobile Banking เพียวๆ 100% เลยนะครับ ไม่มีสมุด ไม่มีกระดาษถือที่มือเลย ทุกอย่างผ่านออนไลน์ล้วนๆนะครับ ส่วนธนชาตกับ UOB อันนี้ยังทำผ่านสาขาได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เรามาดูที่ตัวแรกนะครับ 3 ตัวแรกผมจะแนะนำตัวที่เป็น online banking ล้วนๆก่อนนะครับ ตัวแรกตัวนี้เปิดตัวมาได้ค่อนข้างดี เรามีวิธีการนะครับ ในส่วนของการเปิดบัญชี ให้ดูรีวิวไปแล้วนะครับ เราจะไม่พูดถึงการเปิดบัญชีนะ เราจะพูดถึงอัตราดอกเบี้ยและวิธีการฝากกันเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับวิธีการฝากก็คือตัวนี้ผ่านแอป 100% นะครับ แล้วไปยืนยันตัวตนกันที่ตู้นะครับ ซึ่งพอเวลาเราเปิดบัญชีมาแล้วเนี่ย ก็จะมีลักษณะของบัญชีเงินฝาก เขาจะใช้คำว่า tomorrow every day นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนเอาไว้พักเงินนะครับ ก็คือเราโอนเงินจากบัญชีอื่นๆ เข้ามาที่ตัวนี้ ตัว everyday นี้นะครับ ตัว everyday นี้อาจจะดอกเบี้ยไม่เยอะ 0.1 เหมือนออมทรัพย์ทั่วไปเมื่อกี้นี้เลย 0.1 ต่อปีนะครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับ แต่ตัวที่ให้ดอกเบี้ยสูงคือตัวนี้ครับ Tomorrow Saving นะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดใช้บริการผ่านแอปไปแล้ว จะมีฟังก์ชันนี้เกิดขึ้นให้เราใช้เองอัตโนมัตินะครับ Tomorrow Saving ซึ่งตัวนี้จะให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.3% ต่อปีอยู่เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมาพ่วงมากับฟีเจอร์นะครับ ฟังก์ชันในการเหมือนอารมณ์เหมือนทำให้เราเล่นเกมนะครับ เป็น City of Tomorrow ของเขา ก็คือเป็นเกมสร้างเมืองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเคยณวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ อัตราดอกเบี้ย 1.3 จริงๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมสมัครวันนั้นคือ 1.7 นะ มันลงมาเป็น 1.3 แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการคิดของเขา เขาจะคิดดอกเบี้ยให้เราทุกเดือนนะครับ แล้วก็โอนเข้าไอตัวอันบัญชีแรกอะบัญชีเนี้ยอะไรนะผมลืมละ everyday เนี่ยให้เราทุกสิ้นเดือนนะครับ ฝากเข้าไปนี้ แต่วิธีการฝากคือเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไร เพดานบนให้เราอยู่ว่า 1 ครั้งให้เราฝากได้ไม่เกินเท่าไหร่ และพอฝากไปแล้วนับอีกกี่ชั่วโมง ถึงจะฝากได้อีกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยอารมณ์มันเหมือนเวลาเราเล่นเกมอะฮะ เราจะฝาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 3,000 บาทต่อครั้งสูงสุดนะครับ แต่พอเวลาฝากไปแล้ว 3,000 บาท ต้องใช้เวลาอีกประมาณ 10 หรือ 12 ชั่วโมง เพื่อจะสามารถฝากได้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฝากถึงยอดเท่าไหร่ ไอ้เมืองเนี้ยก็จะ up level ไปได้ด้วยนะครับ อันนี้เหมือนเล่นเกมนะครับ ก็สรุปตัว Tomorrow นะครับ ใช้ วิธีการฝาก โดยใช้แอปพลิเคชันล้วนๆ โอนเงินจากบัญชีธนาคารไหนก็ได้ที่เรามีเข้าไปแล้วก็ไปฝากเป็นเกมเก็บเงินอันนี้ 1.3 ต่อปี โอนดอกเบี้ยให้เราทุกเดือน นี่ Tomorrow นะ by UOB นะ ก็หน้าตาสวยงามดีนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในส่วนของ วิดีโอเขาได้เนี่ยเขาก็จะมีวิดีโอบอกฟีเจอร์ของเขาอยู่ด้วยนะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นๆดูนะครับสำหรับตัว Tomorrow นะครับ นี่เป็นเกมสร้างเมืองลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนทำคลิปก็ยัง 1.6 เลยไหมฮะ ตอนนี้เป็น 1.3 แล้วนะ อ้าว ตัวถัดไปนะครับ จาก Tomorrow by UOB แล้วก็ต้องเป็น Me by TMB นั่นเองนะครับ อันนี้ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ก็คือจะมีบัญชีพัก อันนึงที่เอาไว้ฝากถอนยังไงก็ได้ให้เราสามารถที่จะพักเงินนะครับ แล้วก็จะมีของ TMB เนี่ยเขาจะเรียกว่ามีเซฟนะครับ ที่จะให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้น อัตราดอกเบี้ยเท่ากันนะครับ 1.3 ต่อปี แต่ข้อดีของเขาก็คือ เขาคำนวณดอกเบี้ยให้เราเห็นทุกวันนะครับของมีนะ เวลาเราเข้าไปดูในแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเห็นเลยดอกเบี้ยขึ้นไปเท่าไหร่ แต่เขายังไม่ได้ให้เรานะครับ เขาก็ให้เราสิ้นเดือนเหมือนกัน พวกนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรนะครับ แต่ไม่มีสมุดให้ถือนะ ดูผ่านแอปเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่ได้มีรูปแบบเกมอะไร แค่เปิดบัญชีมีเซฟเอาไว้ แล้วก็ใส่เงินโดยที่เราต้องการที่จะ saving เนี่ย เพื่อที่เราได้ดอกเบี้ยสูงโอนเข้ามาที่มีเซฟนะครับ ตัวที่เราจะฝากถอนก็เป็นในส่วนของมีปกตินะครับ 1.3 เหมือนกัน ผ่านแอปพลิเคชันล้วน 100% นะครับ ตัวนี้นะ ถัดไปนะครับ จะเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ อันนี้เป็นการเปิดบัญชีที่เรียกว่า SCB Easy เป็นตัวของแอปพลิเคชันเขานะครับ พูดง่ายๆก็คือต้องมีแอปพลิเคชันนี้ก่อน มีบัญชีเผื่อเรียก มีบัญชีออมทรัพย์เขาก่อน มีแอปพลิเคชันนี้แล้ว ไปเปิดบัญชีนี้ผ่านแอปนั้น นะครับ ผ่านแอปนั้น ตัวนี้อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.5% ต่อปีเลยนะครับ แต่วงเงินไม่เกิน 5 ล้านบาท นะครับโอนผ่านแอปนะครับตรงนี้ก็ พูดง่ายก็คือเราเอาเงินไปฝากในบัญชีเผื่อออมทรัพย์ของเขาปกติ แล้วก็โอนผ่านแอปเข้ามาสู่บัญชีตัว Easy ตัวนี้ ซึ่ง Easy ตัวนี้ไม่มีบัญชีให้ถือเช่นกันนะครับ เช็คผ่านแอป แต่ตัวนี้จะไม่โอนดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ ตัวนี้ก็ 1.5% เนี่ย จะเป็นการลงรับดอกเบี้ยเหมือนบัญชีออมทรัพย์ปกติที่เรามีกัน ก็คือเดือนมิถุนากับธันวาของทุกปีนะครับ ตัวนี้นะ ถัดไปครับตัวที่ 4 แล้วครับ ตอนนี้ UOB นะครับ ตัวนี้เป็นของตัวธนาคาร UOB เลยนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนตัวอื่นนิดนึงก็คือ ไม่ได้ทำ ในส่วนของ อัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในแอป 100% นะครับ สามารถไปฝากได้ที่ ธนาคารเพื่อเปิดบัญชีตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่า บัญชีออมทรัพย์ UOB One Account นะครับ แต่ว่าในการเปิดบัญชีตอนแรกเนี่ยฮะ ก็จะได้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% 25 สตางค์ต่อปีปกติ ถ้าเราเปิดปกตินะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราต้องไปทำเงื่อนไข ของเขานะครับ ถึงจะได้ดอกเบี้ยสูงสุด 1.25% ต่อปี เงื่อนไขเขาคืออะไรบ้างครับ 1 ครับ คุณไปเปิดบัญชี One Account ที่สาขาของเขานะ ซึ่งการเปิดบัญชี One Account เขาก็จะให้เราเปิด Mobile Banking ของ UOB เหมือนกัน บังคับใช้ ไม่ใช่บังคับ เราต้องมีอันนั้นเป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็เราต้องไปใช้เงิน ใช้จ่ายนะผ่านบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตของ UOB 5,000 บาทต่อเดือน ในเดือนนั้น ถึงจะได้step แรกคือ 75 สตางค์เมื่อใช้ผ่าน 5,000 บาทไปแล้ว แล้วหลังจากนั้น คุณก็จะต้องมีการจ่ายบิลครับ ออนไลน์ผ่านแอปเขานี่แหละ โดยหักผ่านในบัญชี UOB One Account เขาเนี่ยฮะ2บิลต่อเดือน หรือคุณโอนบัญชีเงินเดือนคุณเข้าบัญชีนี้นะครับ ยอดเงินเดือนแต่15,000ขึ้นไป ถึงจะได้ 1.25% ต่อปีนะครับ อันนี้เป็นบัญชีเกือบๆจะออนไลน์แบบมีเงื่อนไข นะ ก็ถ้าใครชอบลักษณะนี้ก็เหมือนเล่นเกม ก็หรือใครใช้ UOB อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ตัวถัดมาครับ ตัวของธนาคารธนชาต ตัวนี้เรียกว่าบัญชี e-saving นะครับ ตัวนี้ให้ดอกเบี้ย 1.2%ต่อปี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ เปิดบัญชีคู่กับบัญชีอื่นๆของเขานะฮะ แล้วก็มาพักไว้ที่ ในส่วนของตัวบัญชี e-saving อันนี้นะครับ ก็จะต้องมีการสมัครผ่านแอปเหมือนกัน ไม่มีสมุดบัญชีเหมือนกัน นะครับ การฝากเหมือนกัน ก็ผ่านไป อันนี้คือ 5 บัญชี 5 แบบนะครับ ที่เป็น ตัวเงินฝากดิจิตอลนะครับ ใครสะดวกแบบไหนก็ลองไปใช้งานดู 3 แบบแรกเป็นแบบออนไลน์ 100% นะครับ ก็สะดวกดีนะสำหรับใครที่ ชอบการใช้งานแบบนี้นะครับ ก็สุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาดูสรุปนะครับในส่วนของ การ สรุปดอกเบี้ยนะครับ ผมได้สรุปทุกตัวไว้ให้แล้วนะครับ มา 5 ตัว 5 ตัวที่เป็นผู้ให้บริการ นะครับ Tomorrow 1.3 นะครับทำใช้งานผ่านแอปเท่านั้นนะครับ มี BY TMB 1.3 เหมือนกันผ่านแอปเท่านั้นนะครับ 2 ตัวนี้ลงรับดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ ตัว SCB นะครับ 1.5 ให้ดอกเบี้ยที่สูงที่สุดเลยนะครับ สมัครผ่านแอปนะครับ เหมือนกันนะครับ ส่วน 2 ตัวล่างสามารถทำที่สาขาได้ UOB ของ UOB มีเงื่อนไขที่ต้องทำให้เสร็จภารกิจในแต่ละเดือนถึงจะได้ 1.25 นะครับ ซึ่งผมดูแล้วไม่ได้ยากนะครับ ลองเลือกใช้งานดู ลองทดสอบการใช้งานดูก็ยังได้ดอกเบี้ยที่เกิน 1% อยู่นะครับ ยังไง ใครยังไม่เคยใช้หรือใครเคยใช้แล้วนะครับ ลองคอมเมนต์ลองบอกกันมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวผมได้ใช้ตัว Tomorrow อยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ สะดวกดีนะครับ ก็เหมือนกับเป็นบัญชีที่เอาไว้แบ่ง เก็บเงินนะครับ ก็ยังได้ดอกเบี้ยที่ในเรท 1% กว่าๆอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับช่องเราด้วย ถ้าเกิดว่าข้อมูลดีๆแบบนี้มี เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะฮะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ